ຖົງ10,000 ຖົງໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ ໂອ້ เพิ่นขายเล่แล้ววะนี่ เริ่มเล่แล้วเนาะ <laughs> โอ้หมักแตงอีกแล้วนี่หมักแตง โอ้สบายดีง่าย ขายหัวสิงไข่เนาะ มาเท่าไรเนี่ย มัด2,000ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก ปลายังปลาข้อปลานิล ถุงเท่าไหร่วะ
ออกแล้วถูกตาย
ถุงละพัน
ถุงละห้า
ถุงละห้า
ถุง10ตั้งแต่กี้ถุง10ถุง10จ้ะ ดีนะครับนะ
ขายเลยเนาะ
ขายเด้
มาเขาจะเอาให้ <laughs> สบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ
พัน
ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาแดง เมืองไชบูลีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้จะพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัด บ้านนาม่วง ซึ่งตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอน บ่ายวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอาหารการกินว่า ตลาดนัดวันอาทิตย์จะมีหยังขายแด่เนาะ ปกติ ตอนบ่ายวันอังคารกับวันศุกร์คนจะหลายเนาะแต่ว่าตอนแรกวันอาทิตย์นี่ น่าจะบ่หลายปานใดเนาะ ระยะนี้ก็มีบุญหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งบุญกองเข้าบุญประจำปีบุญประจำ โอ้หลายบุญเนาะบ่ฮู้ว่าแม่ค้าเขาเจ้าสิมาหรือบ่เนาะมื้อนี้ โอเคเนาะพวกพี่น้องเฮาไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเลยเนาะ
เมียใหญ่หูก็คงวุ่นวายเกิดเป็นเรื่องราวคาใจ ฝืนไปย่านมีปัญหา เมียใหญ่แสนแพงเมียน้อยหักแหงเท่าฟ้า สวรรค์นั้นกำหนดมา ให้เราสองคนพบกัน
ตอนนี้บ่าวสอนฮอดตลาดนัดนาม่วงแล้วเนาะตลาดนัดอยู่ทางเบื้องขวามือ
แต่มันก็ยาก
ติดแคมเส้นทางเลขที่13ใต้พี่น้องเลยเนี่ย
เก็บทั้งสองก็บ่ได้
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:30 เนาะ พ่อค้าแม่ค้าบางร้านจะเก็บเครื่องละ วันอาทิตย์คนจะบ่ค่อยหลายเพราะปานใดเนาะ ไปเบิ่งก่อนเนาะกระเทินได้มาละ พ่อค้าสิเมื่อละ โอ้สิเมื่อแล้วบ่นี่ เมื่อไวแท้ ไปใช้ต่อ ไปบุญบ่ โอ้บ่มีคน พ่อค้าแม่ค้าบางร้านบางส่วนก็เก็บเครื่องเนาะพี่น้องเอ้ย บ่มีคนว่าซั่น คนก็จะบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ไปเบิ่งโซนอาหารธรรมชาติสิมีอาหารการกินหยังแน่เนาะ แต่ก็ยังพอมีอยู่เนาะยังมีหลายร้านอยู่ยังบ่ทันได้ปิดนะข้างหน้าก็มีร้านขายมัน ขายมันแก้วพี่น้องโอ้ยังหลายร้านอยู่หมากแตงทงเขาเลยทง10,000อ๋อถุงใหญ่ขนาดเนาะ
ใหญ่เห็ดหลาย
หมากแตงยังเนี่ย
แตงกวา
แตงกวา 10,000 กีบอ๋อจากหน่วยวะ4 5 6 7 7หน่วย 10,000อ่ะถุงหนึ่งเอาไว้ตำถุงหนึ่งเด้อมาแต่บ้านใดแม่หมักแตงเนี่ย
มาจะอยู่ไพวันนะ
ดงไพวันเนาะโอ้ปลูกเองเนาะ
ปลูกเอง
แตงปลอดสารพิษนะสุดยอด
ปลูกพวกงัวพวกควายอยู่แล้ว
โอ้คักละคักละมะกอกก็มีนี่โอ้เพิ่นขายเล่แล้ววะนี่เริ่มเล่แล้วเนาะ <laughs> มันสิค่ำแล้วเริ่มขายเล่แล้วเนี่ย
เล่แล้วเล่แล้ว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> อันนี้ก็หมักแตงนี่โอ้หมักแตงนี่ตรงอะไรยายตรง10คือกันเนาะโอ้อันนี้ก็10นี่โอ้สองทง15บาทนี่โอ้เริ่มขายเล่เนาะมื้อหน้าเด้อซื้อเลย <laughs> เขียดก็มีนี่มะกอกอ๋อหน่วยใหญ่ขนาดมะกอกเลย
สามจาน10มะกอก
สองจาน10
สามจาน10
โอ้สามจาน10แห้งเต็กบาทนี่สามจาน10
ทำเลแล้ว
โอ้มันขายเล่เลยมะเกี้ยงโลซาวผักหอมลายหอยเนาะโอ้ยังจานหนึ่งหอยนี่หอยแดงเนาะโอ้หมักแตงอีกแล้วนี่หมักแตงถุง10คือกันบ่โอ้ถุง10,000ยังมีเนาะยังมีอยู่ยังหลายห้านบ่ได้ปิดโอ้มันเผาก็มีนี่มันเผาเหี่ยวร้านขายหมากไม้ห้านนี่โซนนี้เป็นโซนอาหารธรรมชาติเนาะมีพืชผัก
ผักไข่ทองเขาขายว่านะ
ໝາກກ້ວຍມັນ ຜັກສະຫຼັດນີ້
ขายรถเราไม่ได้ซีเรียสขายรถ ขายรถของเราเราไม่ได้ซีเรียสเราก็ง่ายสบายสบายขายแล้ว ถั่วเด้อมัน 5,000เด้อ
ໝາກ ແຕງ
ง่ายเด้อ
ຖົງ10ຄືກັນບໍ່ ຖົງ10,000ຄືກັນເນາະ ອໍໂດຍໂດຍໂດຍປາກ່ອນ ໂອ້ປາຫຼາຍຂະໜາດນີ້ໂອ້ປາຄໍປາຄໍປາຄໍນ້ອຍປາຄໍນ້ອຍ ຕາຍແລ້ວເນາະ ໂລໃຫ້ຕົວຕາຍເອື້ອຍ ໂລ40โอ้ตัวตายโล40ປານິນຍັງບໍ່ຕາຍກໍມີນີ້ ໂອ້ສະບາຍດີຍາຍຂາຍຫົວສິງໄຂ່ເນາະ ມາເທົ່າໃດນີ້
มัด2,000
ມັດ2,000
สามมัด5,000
ສາມມັດຫ້າໂອ້ສາມມັດ5,000ເລີຍຮະສາມ ມັດເດີ້
เอามัดเดียวละ
ສາມມັດ5,000
เอามัดเดียวละ
ມັນອຶດ
2,000
ຍາມນີ້ມັນຢາກອຶດຫົວສິງໄຂ່ນະ ອ່ະຍາຍ ຖົງເທົ່າໃດມັນເຜົາຍາຍນະ
ชื่อกัน
10,000อ๋อ พอในเฮาบ่นี่โดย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 เอ้า
อ้าว
เงินเจ้าได้เท่าไหร่
ก็อันนี้อ่ะ
ผักสลัดนี่งามขนาดน่ะ งามอีหลีโดย
มัดเท่าไหร่
ตลาดนานใหญ่ขนาดเนาะทางหน้ายังยาวเหยียดไป นี่หนังเข้มนี่ไข่นกกระทา
แม่นยังคือบ่นานหมด
มันเผามันเผาพี่น้องนี่มันเผา
มียอดนิยมทางด้านวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง เพื่อรองรับปรากฏการณ์หลายบ่อน มีเทศกาลอาหารและตลาดกลางปี ซึ่งมีผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารอย่างหลวงหลาย อิ่มหนำสำราญเบิกบานม่วนชื่น ຮັບຮອງວ່າ
ขายเลย
แม่
ขายเลยบ่
ขายเล่ซื้อซอยแน่นี่
เอ้าคือขายเลย
10,000
สิเมื่อหรอบ่ขายเลย
แม่สิเมื่อไรซื้อซอยแน่
โอ
<laughs> น้ำปลาแดกน้ำปลา
้ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
แม่
ปลาหยังปลาข้อปลานิล
ปลาดุก
ปลา ปลาดุก โอ้ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
อืม
แบบหนองบกกันบ่
แม่นอันนี้ก็
อ๋อ
น้ำปลา
ตัวได้แซ่บนี่
10,000ซื้อซอยแน่
ตัวได้
แซ่บคนละแบบ
แซ่บคนละแบบ
ตัวนี้ก็แซ่บไปแบบนึงตัวนั้นก็แซ่บ
เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
มา
ซื้อซอยได้ <laughs> กินที่นี่ป่ะ
มามามานั่งกินอยู่นี่บ่เอาเมื่อดอกเลยโดย
เจ้าสิเอาตัวใดนะปลาแดกหรือน้ำปลา
เอาน้ำปลาแดกซะบ่ได้กินโดนละ น้ำปลาแดก นั่งกินอยู่หันเลย คนหลายบ่ตอนวาง3 โมงฮะ
หลายอยู่นะ
อ๋อ
ทางมื้อนี้บ่ซ้ำมื้อวัน
บุญหลายเนาะแม่ค้าเขาไปบุญไปยังไง
มื้อนี้ละบ่หลายปานใด
อันนี้น้ำปลาแดก
แม่นสิเบิดแล้วเบิดไปแล้วเทื่อหนึง
โอ้นี่ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
น้ำป่าเบิดแล้ว
อาหารเอกลักษณ์ของเมืองหนองบก
น้ำปลาแดก บ่แม่นได้
ฮะ บ่แม่น
ไซบุรีได้ตัวนี้
แม่นอยู่เฮ็ดเจ้าเฮ็ดขายเมืองไชบูลีแต่ว่าต้นฉบับมาจากหนองบก
เออ แม่น <laughs> นี่ไม่ถูก
<laughs> โดย นี่ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
เยอะว่าหนองบก
ต้นฉบับมาจากหนองบก
มีเมืองไซบุรีได้
อันนี้แต่ว่ามาขายเมืองไชบูลีเนาะ
แม่น
ประเพณีวัฒนธรรมมันก็จะคือกันแหละไชบูลีกับหนองบกอ่ะ
แต่ก่อนเนี่ยมีแต่หนองบกเนาะน้ำปลาแดก
แม่น
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้มีทั่วไปแล้ว
แต่จึงว่ามาจากหนองบกค่ะ มากินน้ำกันนี่
กินเลยคอยก็จะกินคือกัน <laughs> กินเจ้าคือผู้ใส่หมักเพชรเนี่ยจังนะ
มาได้ไหมค่าได้ เอ้าไม่ค่าก็กินไว้ โอ้ต้องใส่มะเขือผงเนาะ
แม่
มันจึงถึกสูตรมัน
แม่
ที่ไหนนี่บ่
แม่น
ต้องใส่มะเขือผงจังหน่อย ไอ้ไม่ถูกเลยโอ้ไม่ถูกอยู่นี่
เลยเจ้ามาบ่ถึงยามส่วนยามแล้วคนหลาย
บ่มีเวลา
นะ
วันอังคารวันศุกร์บ่มีเวลา
อืม
มันมีว่างแต่วันอาทิตย์ เราก็อยากมาอยู่วัน
จะมาประมาณ
1 โมง 2 โมง
บ่ายโมง2 โมง
โอ้มาเขามาได้เว้นเนาะ
แถวนี้ค่ะมีบ่นั่ง แล้วก็มีบ่อนนั่นเลย
มัน4-5 โมงอยาก
แต่แบบนี้ละซื้อใช่ไหมขอบคุณค่ะ
หมดเนาะ อ่ะพี่น้องนี่
สามารถเท่าไหร่
ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
หาหน้า
ผักก็มีผักบงผักกันจอง
บ่ซื้อซอยจ้ะ ผ่านอยู่บ่
โอ้แซ่บแซ่บ
ไปมือบอกลาไป
โอ้หมดแล้วเนาะยายเนาะเมื่อบ่บัดนี้
เมื่อแล้ว
โอ้ขายกระปู
5,000
อันใด
ปู
ปูยัง
นา
ปูนา
นะ
ตายแล้วบ่ บ่ได้ตายบ่
บ่ได้จ่าย นี่ตูตาย
ทงเท่าไหร่ก็
ออกแล้ว
ทงละพัน
ถุงละห้า
ทงละห้า
ถุง10ตั้งแต่กี้ถุง10ถุง10จ้ะ ดีนะครับนะทำได้
ขายเลยเนาะ
ขายเลย
มาเขาจะเอาให้ เขาจะเอาให้เด้อ ไว้มื้อจี้
เออคนมันยามนี้
โดยฮะ
ขอบใจ
โดย
ขอบใจเมื่อละบาทนี้
มาจากบ้านใดยาย
บ้านนี้ล่ะ
อ๋อนาม่วงนี่โอ้ใกล้ๆนี่ โอ้โดย ไปก่อน แม่ค้ากำลังเก็บเครื่องเก็บของสิกลับบ้านเนาะ เอ้ยใกล้สิหมดแล้วใกล้สิหมดแล้ว
โอ้เอาเก็บแล้วนี่บ่ได้เบิดแล้ว
หมดบ่ เก็บแล้วบ่ <laughs> เก็บแล้วเนาะ
คือบ่เสื้อไปลายในดูเจ้าก็ได้
เอาไปขายตลาดนาแดงมื้ออื่นฮะ
เออ
<laughs> โดย
เช้าลูกไป
อื่นเช้า พี่น้องเขาผู้ใดอยากมาเลาะมาเที่ยวมา จับจ่ายซื้อขายสามารถมาได้เนาะ เพิ่นเปิดทุกๆตอนแลงวัน อังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนจะบ่ค่อยหลายปานใด โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สบายดี